สวัสดีทักทายครับ มื้อนี้พ่อใหญ่เสน กะเข้าสวน ดอกแคคือเก่าครับ พาพี่น้องมาเก็บดอกแค <laughs> นี่คือ ชีวิตของ ชาวนาชาวสวน ครับผม <laughs> เพราะว่าเพิ่น มี ผลผลิตออกมาให้เฮาเฮาก็ต้องเก็บ เก็บผลผลิต ดอกแคครับ พ่อใหญ่เสนได้ปลูกดอกแคนี่ครับ นี่คือต้นดอกแค คุณแม่บ้านก็มาครับ เก็บช่วยกัน นี่ครับเก็บ ที่ต่ำก็ ใส่มือเก็บเอาครับ อันสูงเฮาก็ใส่ นี่ครับ ไม้ตอยไม้สอย มีพอได้อยู่ครับดอกแคมือนี่ก็ได้ เอา นี่ครับ ได้มาซอยกันเก็บครับมือนี่ อากาศดีครับ เช้าๆมื้อนี้ <laughs> นี่ครับดอกแค เสาร์วันที่สามแล้วครับมื้อนี้พฤศจิกา ใกล้ลอยกระทงเข้ามาครับ ใกล้ฮอดประเพณีลอยกระทงแล้วไหลเรือไฟประมาณนี้ครับ เดือนสิบสองเดือนสิบเอ็ดก็ สิเบิดหน้ากฐินแล้วครับบ่ดน นี่คือวิถีชาวบ้านทางบ้านสังแปนครับตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร พญาเสนได้ปลูก ต้นแค่ ปลูกดอกแค่ครับ ก็มีพอได้เก็บได้ซอย ก็ได้เป็นสินค้าในท้องถิ่นครับผม เบิ่งนำกันครับก็มีอยู่ ต่ำๆก็เก็บเอา อยู่สูงเฮาก็บ่ถึงก็ได้ใส่ไม้ต้อยไม้ซอยพี่น้อง นี่คือการทำสวนต้นแช่ <laughs> นี่ครับ พี่น้องเบิ่งนำกัน เช้าๆก็บ่ค่อยเห็นหุ่งปานใดครับยังมืดอยู่ <laughs> นี่ครับก็บ่เต็มที่ปานใด บางหน้าฝนนั่นโอ้ยดอกแค่พี่น้องเลย เต็มต้น เดี๋ยวนี้ก็ลดถอยลงเพราะว่า สิเบิดยอดประมาณนี้ครับเบิด เพิ่นก็ค่อยแท่งดอกขึ้นมาใหม่ ก็ค่อยเก็บผลผลิตเพิ่นไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง นี่คือเถียงนา บ้านสวนอยู่ฟ้านายูโรครับ ต้นน้อยต้นต่ำเพิ่นก็ มีครับกำลังให้ผลผลิตคือกัน ต้นต่ำๆน้อยๆปลูกเสริมกันไว้ครับ ปลูกเสริมปลูกเสริมไว้ เสียใหญ่ท่านกัน นี่แหละครับ กำลังให้ผลผลิตคือกันพี่น้อง
กระรอกบ่กัดดอกแข้ง
เออกระรอก มีเบิ่นละแนวหาอยู่หากิน
โอ้หนูกัดหนู
กระแตกระลอกครับ ก็มากัดดอกแค่ แม่บ้านจม <laughs> อ่า เพิ่นก็หากินคือกันครับ เฮาก็หากิน ที่เห็นนี่คือไม้ต้อยครับไม้ต้อยไม้ซอย ครับไม้สั้นไม้ยาว มีเบิดพี่น้อง <laughs> ยาวหลายก็กระเทือนกับ ต้อยยาก นี่ก็ไม้หนึ่งครับ นี่คือไม้ต้อยครับไม้ซอยไม้ ต้อยเอามันสูงต่ำเฮาก็ใส่ยื้อมือเก็บประมาณนั้น ครับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้า พ่อใหญ่เสนพาเขาแต่สวนแล้วพี่น้อง <laughs> เออออกจากสวนไปวัด <laughs> ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจครับผมสวัสดีครับ